Office Vlog 1วันกับ Project Manager บริษัท Tech Consult ค่ะ OOTD วันนี้ค่อนข้าง formal ค่ะ ปกติบริษัทเราจะ work from home แต่วันนี้พิเศษหน่อยได้เข้าออฟฟิศไปเจอทีม เดินทางไปสถานีสยามโดย BTS วันนี้ของเยอะมาก หลังจากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปที่ co-working space ที่เราจองไว้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นทำงานได้เลย ช่วงเช้าเรามีประชุมกับทีมที่ต่างประเทศก็เลยคุยงานไปนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆคนอื่นตามมานะคะ กลางวันวันนี้เราไปกินร้านหมูย่างเตาถ่านสไตล์ญี่ปุ่นดูน่ากินมาก มันเป็นหมูสามชั้นที่ย่างกับเตาถ่านมาซึ่งหอมมากเลยค่ะแล้วเนื้อเนี่ยมันมีความชุ่มฉ่ำมาก กินเสร็จเราก็ไปเติมคาเฟอีนให้ร่างกายนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประชุมยาวนานมาก ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าทาง CEO ของเรานะคะ มาประเทศไทยก็ได้มีโอกาสอัปเดตโปรเจกต์ที่เราทำนะคะ ว่าเราเจอ challenge อะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหายังไงแล้วก็มี opportunity อะไรในอนาคต แล้วก็ได้เสนอไอเดียต่างๆ ที่เราจะทำขึ้นมาในปีนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าเป็นวันที่ประชุมยาวนานมากได้อะไรเยอะมากเลยค่ะ หลังจากคุยงานมาอย่างเข้มข้นทั้งวันนะคะ ตกเย็นเราก็ไปกินบุฟเฟ่เกาหลี ร้านอยู่ตรงสยามสเคปนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยก็จะมีเมนูหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่ของทอด กุ้งทอด ไก่ทอดนะคะ ไก่ชุบซอส เป็นอะไรที่แบบน่ากินมาก แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบเยอะมาก สิ่งที่ชอบกินที่สุดเลยก็คือไชเท้าดอง โอด้งโอเด้งข้าวผัดอะไรอย่างงี้ก็มาหมดเลยนะคะ แถมเรายังสามารถสั่งรามยอนแยกได้ด้วยนะ อาหารเต็มโต๊ะเลย fulfill กับเวลาที่เหนื่อยมาทั้งวันเลยค่ะ ดูเนื้อสิ มันแบบดูน่ากินสุดๆ ก่อนแยกย้ายนะคะ เราก็ได้มีการ happy birthday เพื่อนๆในทีมนะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดของ CEO อีกด้วย เราสั่งเค้กมาจากโรลลิงพินจะบอกว่าอร่อยมาก สุดท้ายก่อนกลับชวนเพื่อนมาทำคอนเทนต์นะคะ จบวันได้แบบสวยงาม ฝากทุกคนกดติดตาม PMBuddy ไว้ด้วยนะคะ